คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ยามวิกาลนะครับ ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเที่ยงคืนแล้วแหละเนาะนะก็ดึกแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นเกม Y B อะไรวะ Wild Bison นะครับ Bison Charge อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เลยตามนี้นะครับ แอดก็ไม่แน่ใจอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยเพราะว่าแอดเกิดในเมืองไทยไม่ใช่ฝรั่งเศสนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้ารายการจ่ายก่อนเลยนะครับ ก็หน้ารายการจ่ายนะครับ จะเป็นนี่เลยรูปนี้เลยหน้าตาแอดไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ค่อยรู้จักนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ทวีปแอฟริกานะครับผมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ายี่สิบห้าตัวนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยรายจ่ายละ สองพันห้าร้อย ทนสุดอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลยครับลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะอันนี้แอดก็จำไม่ได้หรอกว่าไหนแพงอันนี้จำได้ว่าแพงสุดแล้วก็เป็นนกอินทรีใช่ไหมอินทรีหรือเหยี่ยวนะเหยี่ยวปะที่ปากเหลืองๆหัวขาวๆนะครับแล้วก็เป็นเสือนี้แล้วก็เป็นหมีเป็นสุนัขจิ้งจอกอ่า scatter หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อืมมีคูณสองคูณสามคูณห้าอันนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย feature อะไรเนี่ยปึ๊บอ่านไม่ออกโอเครู้เรื่องนะฮะ <laughs> รู้เรื่องอย่างเดียวเลยพอเจอภาษาอังกฤษนะฮะโอเคก็จะซื้อไปเลยนะครับผมแอดจะซื้อไปวัดใจเลยเอาไว้ร้อยหนึ่งเผื่อไว้ปั่นปั่นเล่นดูซิว่า scatter เขาเป็นยังไงนะครับซื้อได้ซื้อนะครับบอกเลยโอ้โหได้เหยี่ยวอุ้ยคูณอะไรอ๋อแบบอันนี้มันเป็นคูณในคูณล็อกด้วยเหรอโอ้คูณมาแค่นี้น้อยไปหน่อยเออคูณสามมาละสวยงามเอ้ยต้องอย่างนี้ดิคูณแปดแล้วแต่ตัวถูกมากเลยอะนี่เดี๋ยวก่อนนะซื้อไปตั้งห้าร้อยเอ้ยสี่ร้อยนะครับถูกเกินไปนะทุกคนเอ้ยได้เหยี่ยวดอกนี้ <laughs> ก็ยังไม่สุดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกโอ้โหห้าวไปหน่อยไม่เป็นไรเพิ่มเป็นเบ็ดห้าปั่นเองนะครับผมหืม ตอนแรกก็ว่าจะนอนแล้วนะครับ แล้วก็แวะมาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นด้วย เอากดผิดขออภัย เหลือสองร้อยสุดท้ายแล้วนะ คูณสี่ คูณห้าเป็นเท่าไหร่สิบ ก็จะมีคูณห้านี้ที่เยอะสุดนะครับทุกคนเกมนี้เนาะ scatter มองดูแล้วน่าจะยากแน่ๆเลยเนี่ย มาแค่อย่างละตัวเองแต่ละช่อง เอาอย่างนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย คืออะไรต้องให้ได้ห้าตัวขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย แอดเริ่มงงละ เริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอาได้ลุ้น scatter ทุกคน อือหือไม่มา เออเหยี่ยวคูณสิบเป็นสี่สิบครับ เหลือร้อยสุดท้ายแล้วแหละ อือหือคูณไปอีก เป็นเท่าไหร่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดครับ รอบนี้ไม่มีคูณ อ่ะเดี๋ยวจัด โอ้โหกำลังจะจัด bet สิบเลย เอ้ยไม่เอาดีกว่า bet แปดดีกว่าครับ เลขมงคลดูที่จะเป็นยังไง ปะโถแปดสิบทุกคน ร้อยสุดท้ายจะหมดอยู่แล้วนะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละ มันต้องให้ได้หกตัวขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เกี่ยวด้วย คูณสี่สี่สี่สิบหกครับ สามสิบสุดท้ายแล้วนะ สิบเจ็ด โหไม่รอดว่ะเกมนี้ เบ็ดสิบไปเลยดีกว่าทีเดียว โอเคทุกคนก็ตามที่เห็นเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยคือเกมใหม่ๆเนี่ยวันนี้แอดเล่นไม่ได้เลยนะครับทุกคนไปได้เกมเก่าซะอีกนะครับผมในค่าย พี จี แต่สำหรับเกมใหม่ค่าย พี พี แอดเล่นไม่ขึ้นเลยนะครับ เอาเอาเป็นว่าไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับอาจจะมาซ้ำเนาะแล้วก็ค่อยดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ละวันนะครับผมก็มันแต่ละวันมันอาจจะผิดจังหวะกันแค่นั้นเองนะครับทุกคนการเข้าที่การที่เข้ามาเล่นนะครับแอดบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคืนนี้เนี่ยก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรูดกระดิ่งดำด้วยนะให้ช่อง 2morrow นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้แอดกันไปแบบนี้แหละเนาะดีแล้วนะครับ <laughs> แอดจะได้แบบมีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่หายไปไหนบ่อยด้วยนะครับผมโอเคไว้ประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปคืนนี้นะครับก็ฝันดีทุกๆท่านราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับผมก็ หลับให้มีเงินหมื่นตื่นให้มีเงินล้านนะฮะโอเคก็ทุกๆคนนะครับผมไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะบายครับ